นี่ผมจะมาเป็นพนักงานเซเว่น1วันนะครับ ไว้มาใหม่นะคะไอ้ควายเย็นแม่ เกมผีไม่ต้องพูดมากเริ่มเลยได้เวลาไปทำงานแล้วทำไมภาพกากอย่างนี้เนี่ยถ้าทุกคนกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้จะภาพสวยขึ้นทันที ว้าวเฮ้ยนั่นไงร้านสะดวกซื้อแล้วทำไมมีหนูในบ้านเนี่ยเฮ้ยสวัสดีฉันเองมิกกี้เมาส์ ฉันต้องการจะกินอะไรบางอย่างโอเค เฮ้ยมีข้าวใส่ไมโครเวฟเลย มึงว่าเสียงมันดังไปป่ะเพื่อน โอเคต้องการกินเบนโตะเลยไหมโอเค นี่ผมจะมาเป็นพนักงานเซเว่น1วันนะครับ ไอ้เหี้ยน่ากลัวเกินกูไม่ไปแล้วครับเนี่ยทำไมทางมันน่ากลัวจังวะไปดูกันปะบอกไว้ก่อนนะถ้าโดน jump scare ระหว่างทางอ่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายเว้ยที่จะได้เห็นกูในช่อง เฮ้ยพวกมึงกูว่ากูโดน jump scare ได้เลย ถึงร้านสะดวกซื้อแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยธนาธร ช่วงเนี้ยฉันได้ยินข่าวว่าบางคนนั้นตกมาจากสะพานน่ะ ฮะก็มีผู้หญิงแก่คนนึงได้บอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนึงที่เดินอยู่ตามถนนแล้วก็ขาเขาก็บิดผิดรูปผิดร่างด้วยแหละน่ากลัวใช่ไหมล่ะ โอ้แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก <laughs> ใครจะไปเชื่อ ครับโอเคไปเข้าไปทำงานกันโอ้หลังร้านมีงานให้ทำด้วยแล้วผมต้องทำอะไรพี่ พี่รู้เปล่าเฮ้ยฉันคิดว่ามีอาหารหมดอายุแล้วนะช่วยจัดการให้ฉันหน่อยได้ไหมจาก manager เอาเลยนี่ใครเข้าร้านมาเนี่ย สวัสดีครับอีโรชัยมิซู ชี้นิ้วอะไรมานะ10 อันดับการถืออาหารที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่1มึงถือยังไงวะเนี่ยสแกนจ่ายนะคะ
ありがとうございます。またお越しくださいませ。
โอเคบ๊ายบาย Yo what the fuck ฮะ เฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงคนเข้าร้านเดี๋ยวมีคนเข้าร้านมาเหรอ Yo bro มึงถือของไงวะพี่พอดีมีของมาส่งอะนะคือว่าแพ็กเกจนี้จะตรงกับชื่อร้านนะอ๋อแล้วก็ตรงกับชื่อของคุณด้วยฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นของคุณนะ คำถามคือพี่เกมมาจากไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยพี่มึงกลับรถเหี้ยมึงเนี่ย โอ้โหไปเถอะไอ้เหี้ยแหกโค้งตายซะดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เอากลับไปที่บ้านไหม เอากลับก็ได้ เอา what the fuck เสียงอะไรเนี่ยฮะแล้วทำไมฉันว้าไปอยู่ที่บ้าน What the hell เฮ้ยไมโครเวฟเปิดเองไอ้เหี้ยเปิดเอง เอาหยุดละโอเคทุกคนน่าจะต้องไปทำงาน โอเคเรากลับไปทำงานกันต่อดีกว่าถ้าทุกคนกดแชร์ตอนนี้ผมจะไปอยู่หน้าร้าน อุ้ยเหี้ยเอ้าว้ามาอยู่หน้าร้านละ จากรายงานที่ฉันได้ยินมาเขาบอกว่าประตูเปิดปิดเองได้งั้นเหรอ ก็ใช่อ่ะผีอ่ะไม่มีจริงหรอกโอเคครับพี่ กูไม่ได้กลัวผีแต่กูกลัวรถ เห็นว่ามันมีหนูอยู่หลังร้านด้วยเมื่อวานอ่ะมีใครบางคนลืมปิดถังขยะแน่ใครก็ช่างที่อ่านโน่นนี้ไปจัดการซะจากผู้จัดการร้านมีหนูหลังร้านเนี่ยนะประเด็นคือกูเห็นคนแล้วมัน ฮะ ใครอ่ะฮะโอ้ยคนแก่ไอสัตว์ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรดีต้อนรับ ยามึงเดินทะลุประตูร้านเหรอช่างไปจัดการหลังร้านก่อนเขียนนี่อะไรเนี่ยสเปรย์กำจัดหนูนี่เบอร์ ไง เฮ้ย ครบสวัสดีครับพี่ เฮ้ยฉันหิวอ่ะฉันขอเบียร์สัก5 กระป๋องนะแล้วก็บุหรี่แพ็คนึง โอ้เฮียเชี่ยพี่ใจเย็นพี่
はあ、自分で取ってきてよ。
อันนี้ครบไป ไว้มาใหม่นะคะไอ้ควาย ขอให้ลดความตาย ขอให้ลดอีแกอีเหี้ย เคนคุณอยู่ไหนอะไรคือเคนคุณวะคุณรู้ไหมว่าเคนคุณอยู่ที่ไหนฉันได้ยินเสียงของเขาที่นี่คือบ้านของลูกสาวฉันเองเธอทำอะไรกันเนี่ยเธออยู่ที่ไหนฮะสติสติกูโบกไหมงงว่ะไอ้เหี้ยทำไมประตูเปิดปิดเองวะ ฮะ กูพอจะรู้แล้วทำไมประตูเปิดปิดเอง โอ้ยเหี้ย อ๋อยินดีที่ได้พบอีกครั้งนะ ดูเหมือนว่าจะมีของที่ต้องมารับที่นี่นะ นี่ครับ โอ้ยเหี้ยพี่วาร์ปได้คอยดูรถนะ ไอ้เหี้ย สยองจัดไอ้สัส เฮ้ยผ่านแล้วโอเคกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วทุกคนเอาร่มไปด้วยไหมโอเค ฝนตกเหรอ แล้วใครเขาสอนกลางร่มในบ้านเนี่ย เฮ้ย มีคนมาเคาะประตูเฮ้ยมีของมาส่ง เปิดดีไหมไม่ต้องถามเนาะอะ ส่วนไหนเนี่ยหลังร้านตรงนี้หลังร้าน เฮียทุกคนออกไปทำงานกันแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าพี่ธนาธรเกมไม่อยู่ทำไมกัน ทำไม บูพ่อก็ได้ฉันจะไม่ทำแล้วต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอีกแล้วถ้ามึงทำอีกหน้ามึงได้ลงกับพื้นดูเหมือนว่าจะมีของบางอย่างหายไปจากฉันนะโอเคแล้วก็เติมของแล้วก็ต้องเอาใส่นี่ก่อน ฮะประตูล็อก ประตูเปิดแล้วเหรอ โอเค เติมของแล้วมีคนบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับแอร์เหรอ ฉันแค่จะมาเช็คแล้วก็ออกไปข้างนอกอะนะ เปิด AC ไหม เปิดเลย มีกุญแจด้วย คำถามคือกุญแจอะไรวะ มึงหยิบของจากใครอะเจ๊หายไปไหนวะ เอาเจ๊หาย สแกน เฮ้ ทำงานที่นี่คนเดียวเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย ผู้จัดการร้านนี้คงแย่มากเลยสินะ ปล่อยสาวน้อยมาทำงานคนเดียวตอนเที่ยงคืนแบบนี้ฉันเข้าใจนะว่าเธอคงไม่มีทางเลือก ฉันจะมอบเครื่องรางปกป้อง ระวังตัวไว้ด้วยนะ กูควรหยิบใช่ไหมโอเคอุ้ยเสียงอะไรอะ Oh my god Skibidi toilet Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dip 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 Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dip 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 เอา เอาเอา เอาเฮ้ย ประตูล็อก เฮ้ยเฮ้ย Skibidi มันจะเล่นกู อะไรอะไร มึงหยุดเลยผี Skibidi Toilet ไม่เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ยทำไมกดคีย์บอร์ดเล่นเดี๋ยว มึงเกินไปแล้วนะมึงกดคีย์บอร์ดเล่นงี้เหรอแย่มากนะเว้ยเป็นผีก็จริงหัดมีมารยาทมาก แม่มึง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 พ่อมึง Oh my god Oh my god Oh my god เฮ้ยเก็บยันได้ เฮ้ยมียันแล้วมึงมาให้หมดเลยอีผีกูว่าหมอปลาเจแปนิสมา กูว่าด็อกเตอร์ฟิตต้องเปิดประตูไหมเปิด โยว่าต่อฮะอะไรอ่ะผู้จัดการร้านเอาออกไม่ได้ด้วยเอาเฮ้ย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 เสียงอะไร เฮ้ยเสียงเคาะประตูเฮียเฮ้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 ยอ้า อ้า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 เฮ้ยเฮียผู้จัดการช่วยกูด้วยผู้จัดการไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรเฮ้ย เอา เอาเอาเอาเหี้ยอะไรเนี่ยเอากี้เหี้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยอะไรบอกกูฝันร้ายอันนี้มีเทปอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอะตึกเหรอ ห้องเมื่อกี้ปะ ใครมันก็ขยันหาส่งเทปให้กูดูกูก็ต้องเดินไปทำงานอีกการร้องเพลงสามารถช่วยให้เราคลายจากความกลัวได้เว้ย My Sugar Daddy รักจริงไม่ได้หลอกอยากจะคอยพ่อช่วยฟ้าหน่อยเดี๋ยวนะ กลับไปเช็คอะไรก่อน ฮะ ฟักใคร มีคนเดินในร้านฮะมึงยังจะมาซื้อของอะไรกันในร้านอีกเนี่ยโอ้ my god ย้ายที่ทำงานด่วนเลย เป็นผีก็เลือกซื้อของได้เฮ้ย น้องวาบรูน้องเบลทำอะไรน้องเบลทำอะไรนี่ทำอะไรไรเฮ้ย กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูจะไม่พูดตายแล้วกูขอโทษทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วเฮ้ยมีเทปทุกคน แต่ขอดูก่อน Are you sure ทำไมถามซ้ำ นั่น นี่บ้านเรานี่ ฮะ กูเหมือนอยู่ในเทปเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นน้องชื่ออะไร ฉันไม่สามารถขยับได้ อะไร อะไร กูอยาก กูพูดความถูกไว้ เอาจบแล้ว โอ้